คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นใหม่ หลายๆคนอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่กล้า หลายๆครั้ง ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็กลัว ทั้งๆที่รู้ว่าการเริ่มต้นใหม่มันดี แต่เราก็ยังกลัว เรามองเห็นความสำเร็จว่ามันเริ่มต้นใหม่ได้ แต่เราไม่กล้าที่จะก้าวขาไปเลย เพราะเราเกิดความกลัว เราเคยชินกับการที่เราล้มเหลว แล้วเราคิดว่าถ้าเราทำออกมาอีกครั้ง มันจะล้มเหลวแน่ๆ ด้วยความคิดย้ำๆบอกตัวเองเสมอแบบนี้ว่าเราล้มเหลวอีกไหมนะ เราจะล้มเหลวอีกไหมนะ ด้วยคำพูดคำนี้ที่มันวนอยู่ในหัว ทำให้เราเริ่มต้นใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าเริ่มที่การทำงานใหม่ คบเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เราไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย แม้แต่กลับเอามาใช้กับตัวเองในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนิสัยใจคอของเรา บางทีเรายังกลัวเลยว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะดีหรือ ด้วยความคิดที่มันคอยบอกตัวเองอยู่ เรากล้าเถอะบอกตัวเองว่าลุกขึ้นมา แล้วลองเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเคยทำเดิมๆ แล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทำสิ่งเดิม ทำสิ่งใหม่ๆ แม้คนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วย แต่เรายังได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันพาเราก้าวไปข้างหน้า หรือพาเราถอยหลัง แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วเราลุกขึ้นมาใหม่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะได้ก้าวหน้าไหม เพราะว่าถ้าเราอยู่กับสิ่งเดิมๆ แน่นอนว่าเราต้องย่ำอยู่กับที่ แล้วเราก็เห็นแล้วว่าเราอยู่ที่เดิม แต่เรากล้าที่จะลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ทำสิ่งใหม่ๆ ถึงอาจจะวันนี้ยังไม่สำเร็จ แต่ถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำ กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง เชื่อเถอะว่าการเริ่มต้นใหม่กับความสำเร็จมันต้องมาถึงเราสักวัน ดังนั้นถ้าเรากล้าเริ่มต้นใหม่ โดยที่ยอมรับว่าอะไรก็ได้ที่รอบข้างอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานสังคม หรืออาจจะไม่มีใครเลย แต่เราก็ได้มีตัวเราเองเป็นเพื่อน เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังก้าวไปข้างหน้า เราทำเพื่อตัวเรา เมื่อเราเปลี่ยนแปลงและทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ เราจะกลับมามองเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญมากๆ ดังนั้น พร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าเริ่มต้นใหม่ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจากตัวเรา